ตอนนี้นะครับเราอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรากับการฝึก HADR Demo นะครับหรือที่ภาษาไทยที่เรียกว่าการฝึกบรรเทาสาธารณภัย เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าการฝึก Cobra GOLD ในส่วนของการฝึก HADR Demo ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร อย่ารอช้าไปดูกันเลยครับ
พลเอกโดมศักดิ์ คำใสแสง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพลเรือตรีคริสโตเฟอร์ ดีสโตน ผู้บัญชาการกองกำลังโจมตีภาคพื้นดินที่ 7 หน่วยเฉพาะกิจที่ 76 กองกำลังสะเทินน้ำสะเทินบกกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ตรวจเยี่ยมการสาธิตการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม และบรรเทาสาธารณภัย ในการฝึก COBRA GOLD ปี 2024 ณ ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยการฝึกการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมและการบรรเทาสาธารณภัย ในการฝึก COBRA GOLD ในปีนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อทำความเข้าใจบทบาททางทหารในการรับมือกับการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ และความท้าทายในการดำเนินงาน รวมไปถึงการตระหนักถึงกลไกการตอบสนองในระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติ โดยมีการจำลองสถานการณ์มากมาย และรวมไปถึงในส่วนของการสาธิตการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานีศูนย์ประสานงานนานาชาติ สถานีการค้นหาและกู้ภัย สถานีกู้ภัยทางน้ำ สถานีอัคคีภัย สถานีวัตถุอันตราย สถานีการบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน โดยในปีนี้มีผู้เข้าร่วมการฝึกจาก 8 ประเทศจำนวนกว่า 762 คน โดยทางด้านศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการฝึกอบรม และผลิตครูในการปฏิบัติการด้านการบรรเทาสาธารณภัย ตลอดจนวิจัยพัฒนาหลักสูตรการฝึกการปฏิบัติงาน มุ่งเน้นถึงความเป็นมาตรฐานสากล เป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นและศรัทธา ทั้งในกองทัพไทย ภาคส่วนต่างๆ และในระดับนานาชาติ
และนั่นก็คือการฝึกใน HADR ของ Cobra GOLD ในปีนี้นะครับผมหรือว่าการบรรเทาสาธารณภัย คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นครับต้องรอติดตามชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามข้อมูลที่ขึ้นทางด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมร้อยโทเอกพลดีบุญมีและชุมแพและทีมงาน ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ